อันนี้วิธีการเปลี่ยนสปาร์คเตาแก๊ส GI-97 จะมีน็อตอยู่1ตัว2ตัว3ตัว3ตัวนะให้เราเอาไขควงหมุนออกให้หมดเลย3ตัว พอหมุนออกแล้วเราก็เอามือหยิบถาด ออก แล้วเอากระจกออก แล้วก็พอเราเอากระจกออกแล้วใช่ไหมสังเกตดีๆมันจะมีน็อตอยู่1ตัว2ตัวให้เราเอาไขควงหมุนออกให้หมดเลย พอหมุนออกน็อตออกหมดแล้วให้เรายกหัวออก พอเรายกออกแล้วเราให้เราพลิกหลังเตาแก๊สออกมา แล้วจะมีสปาร์คยึดน็อตตัวนี้1ตัวแล้วก็อยู่ตรงนี้2ตัวให้เราเอาไขควงหมุนออกให้หมด พอเราหมุนออกหมดแล้วเราก็ จับพลิกขึ้นมาแล้วก็ดึง ลูกบิดตัวนี้ออก ดึงออกแล้วก็จะมีน็อตอยู่2ตัวให้เราขันออกให้หมดเลย พอขันออกหมดแล้วเราก็ให้เอามืออันไหนได้ข้างใดข้างหนึ่งดึงสปาร์กออกมา พอดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่ใส่ไปเหมือนปกติเหมือนที่เราถอดออกเอาเข้าไปเหมือนเดิมตามปกติ